สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไม้ VS ไม้ VS ตัวนี้นะฮะเป็นไม้ที่ออกมาสักพักนึงแล้วแต่มันใหม่สำหรับผมนี่แหละไม้ VS ตัวนี้เป็นตระกูลของ High Carbon เก้าร้อย ตัวรุ่น เก้าร้อย นะครับก่อนหน้านี้แบรนด์ VS เนี่ยจะตีตลาดด้วยไม้ HC ก็คือ High Carbon นะครับ High Carbon แปดร้อยเก้าสิบ กับ High Carbon หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของตระกูล High Carbon คือ High Carbon เก้าร้อย อย่างที่เห็นนะแค่สีมันก็โดนใจผมแล้วนะครับราคานี่เดี๋ยวค่อยบอกตอนท้ายคลิปนะอ่ะมาดูข้อดีของไม้ตัวนี้กันนะฮะตัวเฟรมหรือตัวคาร์บอนที่เขามาใช้เนี่ยเป็นเกรด สี่สิบ ที อ่ะตัวเฟรมเนี่ยเกรด สี่สิบหก ที เลยนะส่วนตัวก้านเนี่ย เป็นนวัตกรรมของมิตซูบิชิจากญี่ปุ่นอ่าเรื่องมิตซูอ่ะก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าเรื่องความแข็งแรงแข็งแกร่งคาร์บอนเขาเนี่ยสุดติงแต่ตัวนี้เอานวัตกรรมของมิตซูมาใช้ ก็ต้องยอมรับเลยว่าแข็งแรงแน่นอนนะ อ่ะตัวนี้เขาสามารถขึ้นได้สูงสุด max อยู่ที่ สามสิบ ปอนด์โอ้สามสิบ ปอนด์ อันนี้ผมขึ้นไป ยี่สิบแปด ปอนด์นะขึ้นไปแล้วผมยังรู้สึกว่าไม้มันยังนิ่งอยู่เลยคือเฟรมไม้ปกติขึ้นเอ็นสูงๆตึงๆหน่อยนะเฟรมมันก็จะยุบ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 นิดหน่อยนึงแต่ตัวนี้ผมขึ้นไปแล้วรู้สึกว่ามันนิ่งเพราะนั้นแล้วคิดว่าโอเคเลยนะแข็งแรงพูดถึงข้อดีของเขาดีกว่านะครับข้อดีของเขาที่เขาทำมาก็คือตัวก้านนะตัวก้านตรงนี้นะครับก้านนี้ไม่ได้ทำมาจากไม้นะครับทำมาจากคาร์บอนนะก็คือเหมือนคิดซะว่าเป็นคาร์บอนทั้งดุ้นเลยดีกว่าอ่าคาร์บอนตรงเนี้ยต้องบอกว่ามันดีกว่าไม้ยังไงปกติไม้ทั่วไปจะเป็นไม้ถูกต้องไหมแต่เนี้ยเป็นไม้เป็นก้านคาร์บอนข้อแตกต่างระหว่างไม้กับคาร์บอนคืออะไรคุณเคยได้ยินแบบเอ่อผ่านหูผ่านตาบ้างว่าไม้หักคือด้ามด้ามไม้หักด้ามไม้หักเพราะอะไรเพราะว่าความชื้นเวลาตีเหงื่อต้องออกใช่ไหมพอเหงื่อออกปุ๊บมันก็ไปขังทำให้ด้ามมันชื้นหรือด้ามเปียกด้ามนู้นด้ามนี่ด้ามชื้นไม้เวลาโดนความชื้นมันจะอ่อนตัวถูกต้องไหมเวลาอ่อนตัวปุ๊บมันก็จะแบบเออหักง่ายอะไรง่ายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วยิ่งโดนความชื้นมากๆสะสมนานๆยิ่งหักง่ายเพราะนั้นแล้วตัวนี้เขาเลยเปลี่ยนนวัตกรรมเป็นคาร์บอนซะเพราะว่าคาร์บอนน้ำไม่สามารถทำอะไรมันได้ถึงทำได้ก็แห้งเร็วอ่ะมันไม่สะสมความชื้นอ่ะนึกออกไหมแล้วเบากว่าแข็งแรงกว่าโอ้สุกติงกระดิ่งแมวน้ำหนักในโดยรวมเนี่ยเบานะครับเบาแต่ก็ไม่ได้เบาขนาดแบบว่าเฮ้ยเบาจะไม่มีน้ำหนักเลยโอ้ตีไม่ได้ว่าเบาเกินน้ำหนักไม้ตัวนี้โดยรวมนะไม่รวมเอ็นไม่รวมผ้าพันนะครับอยู่ที่แปดสิบสี่กรัมก็คือ สี่ ยู อ่า สี่ ยู เนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะตีง่ายตีได้นานเพราะว่าถ้าตีไม้ สาม ยู อ่ะผมเคยตีอยู่ไม้ สาม ยู มันตีสักพักหนึ่งคือถ้าร่างกายไม่ฟิตจริงๆอ่ะมันตีได้ไม่นานมันล้ามันเหนื่อยมันหมดแต่พอมันตีไม้ สี่ ยู ปุ๊บมันก็ตีได้เรื่อยๆถ้าร่างกายเราฟิตจริงหรือร่างกายเราแบบโอ้ฝึกอย่างนักกีฬาเลยอ่ะเออ สาม ยู ตีได้ตีไปเหอะแต่มันน้อยคนมากที่จะฟิตแบบนักกีฬาเพราะฉะนั้นแล้วไม้ปกติทั่วไปก็จะตีกันอยู่ที่ สาม ยู อันนี้อยู่ที่ร่างกายของคุณร่างกายของคุณเป็นคนเลือกเป็นคนบอกไม่ใช่ให้ไม้มาบอกคุณหรือว่าให้คนอื่นมาบอกคุณร่างกายของคุณเท่านั้นที่เป็นคนบอกว่าคุณเลือกไม้อะไรไม้ระดับไหนหรือไม้น้ำหนักประมาณไหนพอเข้าใจไหมวิธีการลองง่ายๆเลยก็คืออยากรู้จริงๆก็คือต้องลองครับขึ้นเอ็นไปแล้วก็ไปลองตีพอลองตีปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเอ็นตึงไปเอ็นหย่อนไปหรือว่าไม้น้ำหนักมันเบาไปหรือหนักไปอันนั้นน่ะคุณจะรู้ด้วยตัวเองร่างกายคนบอกคุณเองโอเคนะน้ำหนัก balance ของไม้ตัวนี้ครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหกบวกลบสองความ balance ของมันอ่ะผมลองตีแล้วลองเช็คดูกันหน่อย เอ็นผมขึ้นไป ยี่สิบแปด ปอนด์เดี๋ยวไม่เชื่อว่าผมขึ้นเองดู ตัวก้านนะครับก้านมิตซูตัวเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวก้านอยู่ที่ หกจุดเจ็ด มิลลิเมตรก็ถือว่าเล็กเลยนะก้านเล็กๆอย่างเงี้ยข้อดีของมันคืออะไรคือมันสะบัดง่ายมีแรงคืนตัวดีและยิ่งเป็นก้านของมิตซูเงี้ยคือเขาก็เน้นย้ำมาเลยว่าคืนตัวได้ดีตีได้ไม่สะท้านมือจะเปรียบเทียบระหว่างก้านเล็กกับก้านใหญ่แล้วกันถ้าก้านเล็กเนี่ยมันจะสปริงดีกว่าอย่างเช่นอย่างนี้เนี่ย เห็นไหม มันจะอ่อนยวบแบบไม่ได้ง่ายผมใช้แรงเยอะนะผมใช้แรงเยอะนะเนี่ยเนี่ย อ่ะ ก็คือมันแข็งแรงแต่ก็มีสปริงในตัวโดยที่แบบเฮ้ยมันช่วยเราได้เยอะเว้ยทั้งตัวเฟรมใช้เกรด สี่สิบหก ที ตัวก้านใช้ก้านมิตซูโอ้โหตัวด้ามเป็นคาร์บอนโอ้โหอะไรของมันวะเนี่ยสงวนราคานะครับตัวนี้นะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าซื้อจากร้าน MM MM แบบตั้นช็อปก็จะมีแถม เอ็น แถมกิฟพันด้ามนะแถมซองเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ที่เน้นย้ำก็คือการขึ้นเอ็นคุณภาพครับแล้วเจอกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมถ้าผมพูดอะไรผิดไปบ๊ายบาย
มีงานที่ไหนไม่สบาย